สวัสดีค่ะ พบกับช่องไลฟ์สไตล์ by เปรมปลื้มนะคะ วันนี้นะคะ จากที่เราไปเจอในเน็ตมาก็แบบ ค้นหาเนาะคือ วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนลุคตัวเองให้เป็น ชาวญี่ปุ่น แต่ว่าภาษาเราพูดภาษาไทย แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแบบเสื้อผ้าอะไรให้เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลย นะ โอเคค่ะ เนี่ยทุกคนแต่ที่เราเห็นเนี่ยอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมทุกคนดูดิ เนี่ยเพียบเลย วันนี้นะคะ เราจะมา ใส่ให้เหมือนเขากันเลย คือเราเนี่ยเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วใช่ไหมประมาณ 2-3 ปี เราก็เลยตอนนั้นอะ เราซื้อชุดญี่ปุ่นมาด้วย ไปเปลี่ยนกัน ไป เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะชุดกิโมโนของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ ของน้องปลื้มนะ จะไม่รู้ว่าเขาจะใส่หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเรา ขอไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ 1 2 3 โอเคค่ะ เปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแต่งหน้าทำผมค่ะ ไป หน้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำผมกันนะคะ จะทำทรงอะไรก็ได้เนาะ เราก็จะทำทรงอะไรก็ได้เดี๋ยว ทุกคนอาจจะทำผมไม่ค่อยสวยก็ได้ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเราจะใช้ที่ม้วนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบหยิกหยิกหยิกแบบไอ้นั่นเลยไหม
ตอนนี้ก็ทำผมเสร็จแล้ว
ไม่แน่ใจไม่รู้จะคิด อย่าเพิ่งสิ มาตกแต่งอะไรของปื้มก่อน
ทำผมเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่ง อะไรอย่าส่งอะไร
ตอนนี้ชั้นนี้ก็จะเป็นลงมา แล้วชั้นนี้ก็จะเป็นขึ้น
เดี๋ยวเราใช้ที่เป่าผมได้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงโอเคค่ะส่วนฝั่งของปื้มก็คือเสร็จแล้วก็แบบ ไปถ่ายรูปเซลฟี่เลย แต่ของเรายังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราต้องทำให้เสร็จ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนสภาพผมอะไรเสร็จแล้วนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราทำผมแบบหยิกๆเลย และสิ่งสำคัญของเรา พี่ห้ามพูดหนึ่งสองสาม พัดนั่นเองนะคะ พัดจากญี่ปุ่นเลย นี่ โอ้ผิวมากเลย เดี๋ยวมันหัก คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ ธีมญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ของเราช่อง ไลฟ์สไตล์ by เปรมปลื้มนะคะ
สไตล์ by เปรมปื้ม
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทุกคน
บาย